สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องคุณย่าพาชิมนะคะ วันนี้คุณย่าจะมาทำเมนูจืดๆสักเมนูหนึ่งนะคะ เพื่อเอาใจเด็กๆค่ะ แตงกวายัดไส้กันค่ะ แต่แตงกวายัดไส้ของคุณย่านะคะ ก็เป็นเมนูที่ชื่อว่า แตงกวายัดไส้น้ำแดงค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็เตรียมหมูสับค่ะ หมูสับนะคะ ก็ประมาณสักร้อยกรัมนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่กุ้ง เอ่อ เนื้อกุ้งนะคะ กุ้งสับลงไปอีกเล็กน้อยนะคะ ปรุงรสนะคะด้วยซีอิ๊วขาวและน้ำมันหอยค่ะ เราจะต้องขาดไม่ได้เลยก็คือสามเกลอนะคะ ในสามเกลออันนี้ก็คือจะมีกระเทียม รากผักชีและพริกไทยค่ะ เรามานวด ส่วนของไส้กันเลยดีกว่านะคะ ส่วนของไส้นะคะก็จะมีเนื้อหมูนะคะ แล้วก็กุ้งนิดหน่อยค่ะ ไม่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าคุณย่ามีกุ้งอยู่ที่ในตู้เย็นน้อยนะคะ คุณย่าก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ โดยการใส่ สามเกลอลงไปนะคะ สามเกลอสักหนึ่งช้อนชาค่ะ เราใส่ลงไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็ นวดให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวคุณย่าจะเปลี่ยนช้อนหน่อยนะคะ รู้สึกช้อนมันเล็กไปนิดนึง เกลือนะคะ เข้ากับเนื้อหมูก่อนนะคะ ไส้แตงกวานะคะ เราจะใส่ซีอิ๊วขาวไปนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะคะ เอ่อ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ขาวไปหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันพืชชานะคะ น้ำมันพืชกะเอานะคะ คุณย่าก็จะใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ พอเรานวดสักระยะหนึ่งนะคะ ให้เหนียวนะคะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า ไส้ แตงกวาของเราเนี่ยค่ะ จะเหนียวนะคะ เราก็ใส่ไข่ไก่ไปหนึ่งฟองค่ะ นวดต่อไปเรื่อยๆค่ะ เราก็เตรียมเอาไส้เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปในแตงกวาที่เราเตรียมไว้นะคะ แตงกวานะคะที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ เราก็หั่นท่อนตามต้องการเลยค่ะ ทำอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็มายัดไส้กันค่ะ ไส้ของ แตงกวาเนี่ยนะคะ ที่เราจะทำเนี่ยนะคะ เอาไปทาขนมปังก็อร่อยนะคะ แป้งค่ะ เป็นแป้งข้าวโพดนะคะ หรือแป้งมันก็ได้ค่ะ หรือแป้งมันฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณย่ามีแป้งข้าวโพด คุณย่าก็ใส่แป้งข้าวโพดค่ะ แล้วน้ำซุปนะคะ น้ำซุปไก่นะคะ เราต้มให้ต้มให้เดือดนะคะ แล้วปรุงน้ำแดงกันค่ะ ซุปเริ่มเดือดนะคะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำมันหอยค่ะ เริ่มเดือดนะคะ เราก็ใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ สัก หนึ่งช้อนโต๊ะอะค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ พอเดือดอีกครั้งนะคะ เราก็ใส่ แป้งข้าวโพดอะค่ะคนค่ะ พอน้ำแดงเริ่มสุกนะคะ เราก็ใส่น้ำมันงาค่ะ หนึ่งช้อนชานะคะ เราจะใส่เหล้าจีนไปนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นปิดไฟเลยค่ะ เราจะนึ่งแตงกวาให้สุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแตงกวายัดไส้ที่เรานึ่งไว้สุกแล้วยังนะคะ เรามาเปิดดูพร้อมๆกันเลยค่ะ โอ้ สุกแล้วนะคะ เอาน้ำ แดงนี่นะคะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอาน้ำแดงนะคะ ราดลงไปนะคะ เราก็แต่งด้วยผักชีค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ แตงกวายัดไส้น้ำแดงของคุณย่าก็เสร็จลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ รสชาตินะคะ กลมกล่อมมากๆเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ น้ำซุปนี่หวานมากค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ แตงกวานะคะ นุ่มอร่อยเลยละค่ะ ถ้าเราทำแบบนี้นะคะ รสชาติของหมูอะค่ะ ที่เราเอามานึ่งอะนะคะ ก็ดีกว่าที่เราเอาไปเป็นต้มอะนะคะ อย่างกรณีที่เราไปต้มจืดใช่ไหมคะ ยัดไส้แตงกวายัดไส้แล้วเราก็เอาน้ำใส่แล้วก็เอาแตงกวาทั้งหมดนี้ลงไปต้มพร้อมกันใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรานึ่งอย่างนี้นะคะ เป็นแตงกวาน้ำแดงเนี่ย ขอบอกเลยนะคะว่าอร่อย อร่อยมากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้คุณย่าด้วยนะคะ ถ้ายังไม่ได้ติดตามกันก็ขอให้กดติดตามกันได้เลยค่ะ แล้วคุณย่าก็จะมีเมนูใหม่ๆนะคะ เข้ามาให้รับชมกันค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ